จะมองเห็นกันไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ พี่คเลนเองนะครับ จากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะฮะ พี่คเลนก็จะไปทำงานออกกองถ่ายนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นงานของต่างประเทศนะครับ เขาก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามประเทศด้วยกันนะครับ แต่วันเนี้ย จะเป็นประเทศอินโดนีเซียนะครับ อีกสองวันก็จะเป็นอ่ามีไทยอันนึง แล้วก็จะมีจีนอีกอันนึงนะครับ วันนี้จะเป็น part ของอินโดนีเซีย ตอนนี้พี่ก็เลยขับรถมาอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์นะฮะ เพื่อที่จะไป อ่า location เนี่ยจะอยู่ตรง รังสิตกว่าๆนะครับ ชื่อว่าบ้านแสงศูนย์นะฮะ คือ location เนี้ยพี่ก็เลยก็มาทำงานอยู่ที่นี่ก็เอ้ยมามาถ่ายที่นี่ก็ หลายรอบแล้วนะฮะ ตั้งแต่เริ่มทำงานใหม่ ๆ เลยนะครับ บ้านเขาก็ยังใช้ถ่ายอยู่นะครับ ก็เป็นบ้านแบบอารมณ์ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ตีห้ายี่สิบห้านาทีครับ ไม่รู้จะสายไหมนะฮะ หวังว่าจะไม่สายเนาะ รีบมากเลยอ่ะ ผมเผาก็ ยังไม่ได้ ใดนะฮะ เปียกโชกเชียวตอนนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ location นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะทำงานสนุกไหมนะฮะ แล้วก็ แบบทั้งหมดเนี่ยเป็นคนอินโดนีเซียหมดเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าขากันได้ไหมนะฮะ แต่ส่วนใหญ่นะคนอินโดเขาก็น่ารักนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนน่ารักเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ location ครับ ครับกำลังจะเดินเข้าไปในบ้านแสงสูงนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับก็คืองานโฆษณาซอสซอสปรุงรสนะครับของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็มาถ่ายที่ประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้ก็จะอากาศเย็นสบายนะครับบ้านเขาจะเป็นแบบบ้านบ้านสวนนะฮะสวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปเอา กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ อยู่ที่รถเป็นกระเป๋าทำผมนะฮะ เมื่อกี้เอากระเป๋าแต่งหน้าลงแล้ว ของเยอะมากเลยอะ แล้วนี้มาคนเดียวด้วยนะที่สำคัญนะต้องทำทั้งหน้าทั้งผมเลยนะ จะไหวไหมฮะนักแสดงทั้งสี่ห้าคน แต่กันนะเอาไงดี จะตามช่างผู้ช่วยมาสักคนดีไหมนะแต่ที่นี่ก็ ไกลซะเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะถ้ามันแบบ ไม่ทันยังไงอะไรก็แล้วแต่ เราค่อยหาช่างผู้ช่วยมาแต่คิดว่าน่าจะทันแหละ ทำมาทันแต่ว่า วิ่งซับหน้าซับอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ จะเสียเวลา บ้านแสงศูนย์ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ เมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะฮะ น่าจะร่มรื่นขึ้นด้วยนะ อืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศข้างในนะครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ได้ชมกันนะ
นี่แหละ ประมาณนี้สี่คน
โอเค
คร่าวๆของพรุ่งนี้ก็ก็
พรุ่งนี้จะถ่ายที่นี่ด้วยป่ะฮะ
พรุ่งนี้ไม่หาพรุ่งนี้ย้ายโลไปบ้านยายไก่ พี่บ๊อบพี่ไก่
อืมได้ทั้งผัวทั้งเมียเกียรติ
ได้ทั้งผัวทั้งเมียเกลียดเนาะ
อืม
ขายของสุดฤทธิ์ อันนี้แหละเมื่อวานไม่มีอะไรของพี่ไก่เมื่อวานก็พกหัวพกหัวพี่บ๊อบก็ไม่ประมาณนี้ค่ะไม่มีอะไรจ้ะ
ได้จ้าโอเค เดี๋ยวกินผัดไทยร้านนาง
ไม่ค่ะผัดไทยนางบอกฉันไม่เปิด
แรงมาก
ฉันถ่ายด้วยฉันขายด้วยไม่ได้นางบอก
แรง
อันนี้คุณยายคุณหลานสองคน
ได้ฮะ
แล้วก็บ้าน family ก็ไปอีก location หนึ่งวันสุดท้าย
อันนี้คือเขาเป็นคนจีนของจริงเลยป่ะ
ก็เป็นคนจีนสัญชาติไทย
อ๋อ
อากงอาม่า ลูกหลาน
เราอึ้มอืม
เหล่าอึ้ม อะไรอย่างนี้เองพี่คาเรนเจ้า
ได้จ้ะ โอเค
เราพร้อมถ่ายโดยประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ได้เลยขอบคุณค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บรรดาแบบนะครับจากประเทศอินโดนีเซียก็มาถึงกันแล้วนะครับก็นั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับเพราะเดี๋ยวจะเรียกมาแต่งหน้าทำผมทีละคนนะฮะ ครับระหว่างที่เรารอนักแสดงไปเปลี่ยนชุดนะครับตอนนี้เราก็เดินออกมาหน้าห้องนะครับมาถ่ายบรรยากาศนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ หน้าห้องนี้ก็จะมีนี่เลยครับร้านน้ำนะครับแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นที่ให้เรารับประทานอาหารนะครับ ขนมเหล่านี้นะฮะก็ทานได้เลยนะครับหยิบทานเลยอยากทานอะไรก็หยิบได้เลยนะครับ แต่งหน้าทำผมนักแสดงเสร็จครบทุกคนแล้วนะครับเราก็มากินข้าวเช้าของเรานะฮะ ข้าวเช้านี้ก็จะมีพะแนงนะครับแล้วก็จะมีไข่ดาวนะครับอันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อมาทำเลยนะฮะ บรรยากาศภายในบ้านแสงศูนย์นี้นะฮะคือต้นไม้เยอะมากเลยนะครับร่มรื่นมากๆนะฮะยิ่งตอนเช้าเนี่ยมีเสียงนกร้องนี่คือ อย่างร่มรื่นอย่างสวยงามอ่ะ พี่ๆทีมงานแผนกต่างๆนะครับเขาก็เริ่มประจำที่นะครับพร้อมที่จะทำงานนะครับฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่คุณแม่เขาทำอาหารในครัวกับลูกชายเขานะครับประมาณนี้ครับ อันนี้เขาก็ทำขึ้นมานะครับ เอาไว้สำหรับแบบถ่ายนะครับ เป็นบ้านที่เอาไว้ถ่ายงานโดยเฉพาะนะครับ อันนี้คือนักแสดงมานั่งพักข้างนอกนะฮะ ข้างในคือร้อนมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมสไตลิสต์นะครับ What's your name? What's your name?
Funny.
Funny.
Bye.
อันนี้ก็เป็นทีม art นะครับเขาก็เตรียมทำอาหารขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ติคือทีมไฟนะครับ ช่างภาพก็มาจากเมืองนอกนะครับ มาจากฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมเสียงนะครับ เป็นคนไทยฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆที่เขาเซตขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ถ่ายงานโดยเฉพาะนะฮะ ถ่ายละคร ถ่าย music ถ่ายทุกอย่างนะครับ โฆษณาก็จะมาใช้ที่นี่ก็คือมีครบครันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาที่สะพานนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ชมบรรยากาศสะพานนะครับ เพราะว่าสายๆเนี่ยคงจะไม่สวยเท่านี้แล้วนะฮะ สะพานนี้ก็ทำขึ้นมานะครับ ข้ามตรงส่วนของ เขาเรียกเลยนะสระนะฮะสระน้ำนะครับ สวยมากเลยอะลมเย็นสบายนะฮะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาถึงปลายสะพานฝั่งนู้นก็จะเป็นป่ากล้วยนะฮะเขาจะปลูกกล้วยไว้ครับ ส่วนอันนี้นะฮะใครใครร้อนใครหิวน้ำนะครับ ก็เดินมาหยิบน้ำทานได้เลยนะครับ ที่พี่ที่พี่คาเรนหยิบขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำ Energy Drink นะครับ อร่อยดีฮะ ลมก็เริ่มพัดมาเอื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะฮะ โอเค บ่ายโมงกว่าแล้วก็มาทานอาหารกลางวันกันนะครับ หยิบได้ห่อหมกปลานะฮะ ตกประมาณบ่ายสองนะครับ แล้วก็เริ่มมาซับหน้านะครับ เริ่มมาเขาเรียก touch up นะฮะ ให้กับแบบของเรานะครับ อันนี้น้องคนนี้เขาก็เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าเขาอยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วนส่วนคุณแม่คนนี้ก็เป็นตัว main เลยนะฮะเขาก็อยู่ในประเทศไทยครับ แต่ว่าเขาเป็นคนอินโดนีเซียที่พูดไทยไม่ได้อังกฤษก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาเริ่มเซ็นสัญญากันนะครับ นี่น้องคนนี้น้องน้อง น่ารักมากอะ่ะ เออนางน่ารักนะฮะ ไปหาคนนู้นคนนี้นะฮะ น่ารักดี โอ้ย เอาแล้วคุณผู้ชมฮะ คือตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่คิดว่าครับว่าทำอาหารในครัวแล้วมันจะร้อนได้ขนาดนั้นนะฮะ คือร้อนมากเลยนะ แล้วก็พระเอกตัวเมนเนี่ย เหงื่อไหลไม่หยุด นั่นก็เรื่องเหงื่อไหลไม่หยุดเหมือนกัน ทำยังไงล่ะคราวนี้ นะ เดี๋ยวเดินมาที่รถมาเอากระดาษทิชชู่ไม่รู้ว่ามันหมดไปแล้วหรือยังนะ นี่ลุ้นมากเลยนะเนี่ย เออนี่ไง นี่ไง มี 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 เอาละไป นะ กลับไปทำงานต่อ โอ้โห วันนี้อากาศแบบ สนั่นหวั่นไหวมากเลยคุณผู้ชม โคตรจะร้อนนะฮะ อ่ะ ดูสวยงามมีมีน้ำมีต้นไม้นะแต่ร้อนมาก กลับไปทำงานกันครับ ครับตกบ่ายๆนะครับเขาก็จะมาเริ่มถ่ายฉาก ที่นั่งรับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็คือที่ทำอาหารในครัวนั้นน่ะเขาก็จะยกมาทานกันข้างนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครอบครัวนะครับ เป็นคนอินโดนีเซียทั้งหมดส่วนคนนี้ก็จะเป็น ตัวเมนนะครับคนอินโดนีเซียนะครับอันนี้ก็จะเป็น พี่สาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยอะนะฮะลมแบบพัดมากระหน่ำน้ำเก่งมากไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะฝนตกไหมนะฮะถึงว่าวันนี้ร้อนๆนะครับ อันนี้แบบเขาก็ถ่ายงานกันเสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาก็มาอ่านการ์ดที่ผู้กำกับเขาเขาให้มานะครับผู้กำกับเขาให้ของที่ระลึกมาผู้กำกับเป็นฝรั่งนะฮะผู้หญิงน่ารักมากนะครับเขาให้ตัวนี้มาแบ่งกันนะครับเป็นลูกอม เขาเรียกนะอมยิ้มนะฮะเป็นอมยิ้มที่เป็นคาราเมลนะฮะอร่อยมากอ่ะอันนี้ ทีมเขาก็ ทีมนักแสดงเขาก็เอามาให้เราหนึ่งอันนะครับอร่อยดีนะอันเนี้ย ครับพอตกเย็นๆนะครับเขาก็ปล่อยตัวพวกเราแล้วนะครับเราก็จะกลับบ้านได้นะฮะแต่ระหว่างเดินผ่านข้ามสะพานมาเนี่ยก็จะเจอวิวตรงนี้นะครับสวยเชียร์อดใจไม่ไหวนะฮะถ่ายมาให้ชมกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อที่จะไปหลับไปนอนนะฮะเตรียมตัวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น part ของคนไทยนะครับ
The next day.
สำหรับวันที่สองนะครับเราก็มาถ่ายกันที่ร้านครัวยายไก่นะฮะอยู่แถวมีนบุรีนะฮะใกล้ๆบ้านพี่คาเลนเลยนะครับโชคดีมากเลยอะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่เขาขายผัดไทยนะครับก็จะเป็นพี่ไก่เขาก็จะเป็นนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับคนนี้คือพี่ไก่นะฮะ ส่วนคนนี้คือตอนนี้เนี่ยอยู่บ้านตรงข้ามนะครับเขาให้เราเข้าไปหลบแดดที่บ้านเขาได้นะฮะก็เจอน้องกระต่ายน้อยอันนี้นะฮะขอถ่ายรูปนางก็เดินหนีไปเลยนะฮะ อันนี้ก็น้องแมวก็เชิดแต่หาไม่ยอมให้เราถ่ายนะฮะไม่ยอมหันหน้ามานะฮะ อันนี้พี่ๆทีมอาร์ตเขาก็เตรียมของกันเพื่อที่จะทำแกงเขียวหวานนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพี่ไก่ที่เป็นตัวเมนเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำแกงเขียวหวานกินกันในครอบครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านของพี่ไก่เองนะฮะชื่อครัวยายไก่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงนะครับเขาก็จะมาขายของกินอาหารเช้าอะไรแบบนี้นะครับก็ทีมงานก็ช่วยกันซื้อกันสุดพลังอะฮะเพราะว่าคนขายเขาอัธยาศัยดีนะฮะ ทีมอาร์ตเขาก็จะมาเตรียมของนะครับในการทำแกงเขียวหวานนะครับเดี๋ยวก็จะเอาส่วนอันเนี้ยนะฮะไปเข้าฉากครับ ครับระหว่างที่รอเข้าฉากเนี่ยนะครับ ก็จะมีรถกล้วยทอดแบบนี้นะครับขับรถผ่านมานะครับแล้วก็ไปอุดหนุนพี่เขานะฮะก็จะได้ข้าวเม่าทอดแล้วก็เป็นกล้วยทอดมาด้วยนะฮะอร่อยดีฮะ และในที่สุดนะฮะน้องกระต่ายเขาก็ ยอมมาเป็นมิตรกับเรานะครับ ยอมมานั่งให้เราได้ลูบคลำนะฮะอันนี้คือลูบจนนางหลับเลยนะฮะนางหลับจริงๆจังๆด้วยนะฮะ กลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆนะฮะ วันนี้เสร็จไวฮะ กลับบ้านแล้ว แต่พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนงานนี้เนี่ยก็จะมีอีกทีคือมะรืนนี้นะ เดี๋ยว ว่าไปเจอกันวันมะรืนเลยละกันนะครับ ตอนนี้กลับบ้านก่อนฝนตกหนักมาก น่าจะรถติดอยู่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
The next day.
วันนี้ก็เป็นการทำงานของจ็อบนี้นะครับ เป็นวันที่สามนะครับ วันนี้เราก็นั่งรถ Grab นะครับ ไปที่ location นะครับ คือที่ location กับบ้านพี่คาเรนเนี่ยห่างกันประมาณ สี่กิโลแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็มาถึงจุดแต่งหน้าทำผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ให้สำหรับแต่งหน้าทำผมนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็ นักแสดงกับทีมงานนะฮะ ก็ไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ส่วนของของเราเนี่ยไม่ไม่ต้องไปกินกับเขานะฮะ เพราะว่าเราเอาอาหารมานะครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็ นั่งรถแท็กซี่มา คือจาก บ้านมาถึง location เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เพราะว่ามันห่างกันแค่แบบ สี่จุดห้า กิโลเองอะคือใกล้บ้านมากอะตอนเนี้ย ครับ แต่ว่าไม่สามารถเอารถยนต์มาได้นะฮะ เพราะว่าที่จอดรถก็มีจำกัดนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ อ่าทีม location เขาก็ดราม่า <laughs> มีดราม่านะฮะ เมื่อเมื่อ เมื่อตอนที่ไปถ่ายร้านครัวยายไก่เมื่อ เมื่อสองวันที่แล้ว แกก็ดราม่าเรื่องที่จอดรถกับเรานะฮะ คนอื่นเขาไม่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ แต่ว่า ทีม location เขาไม่ค่อยพอใจที่เราเอารถมาเนาะ ฉะนั้นเราก็เลย ตัดปัญหาโดยการนั่งแท็กซี่มาสะดวกรวดเร็วนะฮะ รถก็ไว้ที่บ้านนั่นแหละนะครับ เสร็จงานก็นั่งแท็กซี่กลับ เพราะแถวเนี้ยแท็กซี่ฉ่ำอยู่นะฮะ โอเค เริ่มงานกัน ครับคุณพี่ ตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมให้กับครอบครัวคนจีนแล้วนะครับ มีอากงอาม่า มีลูกสาว แล้วก็มีคุณหลานนะครับ อากงอาม่ายังแข็งแรงนะครับ นิสัยใจคอคือดีมากๆเลย จิตใจดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของบ้านนะครับ ก็จะเป็นจุดที่รับประทานอาหารกันนะครับ ก็มีจุดกาแฟตรงนี้นะครับ พื้นที่บ้านคือกว้างมากเลยนะฮะ เจ้าของร้านกาแฟนะครับ ก็โพสท่าใส่เลยนะฮะ เห็นเราถือกล้องนะครับ อันนี้ทีมอาร์ตเขาก็กำลังเซตของของเขาอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าเราสั่งซาลาเปามากินนะฮะอยู่ก็อยากกินซาลาเปาขึ้นมานะครับแต่ว่าหน้าเซตเนี่ยเราก็ให้คนไปดูหน้าเซตนะครับ มาแล้ว วันนี้ใช้บริการโรบินฮูดนะครับ
หมดไปลงฝั่งคลองฝั่งโน้นเสรีไทยอะ
อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เนื่องจากในครัวจุดทำอาหารนั้นนะครับคือจุดถ่ายทำนะฮะ ค่อนข้างจะเล็กแคบนะครับก็เลยว่าไม่สามารถที่เราจะเข้าไปได้เข้าไปดูข้างในได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่เขาเอาไว้ตัดต่อนะครับที่เราก็แอบถ่ายเขาตอนตัดต่อนะครับก็จะเป็นอากงที่มาทำอาหารแล้วก็ใช้ซอสของเขาอะไรแบบนี้นะครับ เนื่องจากรถอาหารกลางวันนะครับมาส่งช้านะครับทีมงานก็ไปยืนรอรถอาหารกลางวันด้านนู้นนะครับ ในที่สุดรถอาหารกลางวันก็มาสักทีนะฮะก็ทุกคนก็เลยไปช่วยกันขนอาหารนะครับเพื่อที่จะให้ทีมงานทุกๆคนให้ลูกค้านะครับมาทานอาหารกลางวันกันครับ ตอนนี้เขาก็พักเบรกนักแสดงนะครับ นักแสดงก็มาทานข้าวกันนะครับอาหารกลางวันวันนี้นะฮะพี่เรนก็หยิบมาเป็นข้าวคลุกกะปิครับ หลังจากทานข้าวทานปลากันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มา ทำการเซ็นสัญญากันอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ไปแอบถ่ายอากงนะครับตอนที่ close up นะครับอันนี้ก็ทุกคนก็เตรียมตัวที่จะมาซับหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป เข้าฉากกันอีกทีตอนบ่ายสองกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับอาม่าก็มาซับหน้าก่อนเลยนะครับ คืออาม่าเนี่ยเป็นแบบ คือผู้ดีมากอะฮะแกแบบว่าผู้ดีพูดจาเพราะนะฮะแล้วก็แบบ อบอุ่นนะนะครับแต่งหน้าอาม่าไปก็นึกถึงแม่เราไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบทคุณแม่แล้วก็บทลูกสาวนะครับคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะครับเขาก็เลยแบบไม่มีใครเขินใครนะฮะเล่นกันได้นะฮะ ก็อันนี้ก็ลูกสาวก็มาซับหน้านะครับลูกสาวก็ยังแบบเด็กๆอยู่เลยนะครับ อายุแบบน้อยๆอยู่เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคิวของคุณแม่แล้วนะครับ คุณแม่ก็มาซับหน้านะครับแต่ได้ว่าแต่งหน้าน้อยมากเลยนะครับวันนี้ ในนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายทำนะครับห้ามคนภายนอกเข้านะครับแม้แต่เมคอัพนะครับเราก็มาแอบถ่ายอยู่ข้างนอกแบบนี้นะฮะผ่านมุ้งลวดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ให้ทีม art นะครับพี่ๆทีมช่างไฟเนี่ยเก็บของกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บของบ้างนะครับ
หรือว่าแสดงได้
ก็กลับบ้านแล้วนะครับ เดินลากกระเป๋ากลับบ้านแบบนี้นะครับ ไม่ได้ล่ำลาใครเลยครับ เพราะว่ารถที่เขาจะไปส่งเราที่บ้านเนี่ยเขามาแล้วนะครับ ก็เลยต้องอ่าจำใจรีบเดินออกมาก่อน ไม่ได้ล่ำลาใครเลยนะฮะ จบแล้วสำหรับการทำงานจ็อบนี้นะครับ สามวันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ